สวัสดีครับ ผม Chalerm Panyasit รถไถคุณปู่ มื้อนี้มาเจอกับ M9000 ครับ M9000 M9000 คันนี้เกือบ 30 ปีแล้วครับ <laughs> 20 กว่าปี ว้าย คนขับหัดใหม่มันสิเป็นจั่งใดน้อคนขับ แต่ว่ารถนี่ดีโพดโพโล แต่ว่าคนขับอยากหัดใหม่มันสิเป็นจั่งใดล่ะ มึงอะ คือว่า รุ่นหลานเนาะขับ มันสิเป็นคือคุณปู่ขับบ่น้อนี่เนาะ คันคุณปู่ขับไถนี่ เนียนปานแป้งล่ะบัดนี้ นี่กำลังหัดให้หลานขับอยู่ครับนี่ มันสิเป็นจั่งใดอะ ก็พอเบิ่งอยู่ติ พอใช้อยู่ หม่องใดบ่ดีจั่งสิแก้เอา อ้าว ส่ำนี้ล่ะครับ มื้อนี้